เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำให้ทุกคนเราก็จะแบ่งตัวอิสลามกันไปทุกคนบางคนนะคะติดตามไม่ทันยังไม่ได้อัปโหลดที่
ไม่งั้นก็มีอีกทางหนึ่งก็คือ รอพรุ่งนี้
Play Store นะคะ ไปอัปโหลดกันนะไปดูในหมวดหมู่ของอันนั้นกันเลยค่ะ
ก็ซื้อพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
เราก็จะไปดูในหมวดหมู่ทุกคนเลือกไปตรงนี้นะแล้วทุกคนนะคะ ก็เราจะไม่บอกนะทุกคนกดตรงนี้นะคะ
สี่ทุ่มครึ่งอ่ะ
แล้วก็เลื่อนปลดล็อกไปเรื่อยๆนะหรือไปปลดล็อกตรงหน้าหลักก็ได้นะคะทุกคนจะเห็นอันนี้แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ไม่เกินเที่ยงอ่ะ
แล้วก็จะเปลี่ยนตัวคุมๆนิดนึงเพราะวันนี้เราสวมแบบอิสลาม
เอา
อ่ะเอาแบบไวๆนะคะ
ก็เธอจะไปตีต่อถ้าเด็กแล้ว
<coughs> วันนี้จะมาบอกสองความลับ คืออันนี้คือความลับที่หนึ่งใช่ไหม
มันได้โอทีแล้วไง
เป็นไม่ใช่ความลับอะไรเป็นตอนใหม่นะ
แต่ไม่อยากได้ไม่อยากกลับบ้าน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปทุกคนนะคะไปที่ไปค่ายนะคะ
เอ้า
ซึ่งแน่นอนเราต้องอ้อมอยู่แล้วนะ
อะไรนะ โบนัสออกเดือนหน้าไง ไม่ได้ติดเรื่องตังค์เลยติดเรื่องเวลาไปเถอะ
แล้วก็ชนไปชนมานะคะ
อืม
แล้วเราก็ไปตรงนี้ ไม่รู้ว่าหลงกระเป๋านะ รู้สึกว่าพอไปได้อยู่นะ
อืม อืมพูดแล้ว
ไปค่ะ ตอนนี้ก็1 นาทีแล้วนะเดี๋ยวทีนี้จะยาวไปเพราะคิดถึงกันใช่ไหมล่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เม้นมาคุยกับเรานะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับข้าวหอมนะคะเป็นคนแน่นะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ที่ผมชอบก็ตามนั้นแหละถ้าไม่ไปตามนั้นก็ตามนั้นว่ากัน
ไม่รู้ว่าไปถูกไหมอ่ะ คน
อืม
น่าจะไม่ถูกแต่เคยไปอยู่แหละ อ่ะ ก็